เพาะคัดแยกปูนานะครับ วิธีการเลี้ยงปูนาเบื้องต้นนะ อันนี้ก็ เพาะคัดแยกใส่กระมังบ่อปูนบ่อกระชัง อันนี้เริ่มต้นนะครับแรกๆนะครับถ้าสำหรับคนไม่มีพื้นที่ ก็ดูกันเพลินๆไปก่อนครับ จัดบ่อก็ลักษณะนี้นะครับใส่หินข้างล่างกระมังมันจะร้อน ร้อนลื่นเวลาแดดออกนะ ช่วยเขาเกี่ยวขึ้นกินอาหารหรือหลบซ่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอ้นอนไม่หลับครับเพลินๆนะครับ ดูกันไปครับ เผื่อท่านใดกำลังอยากเลี้ยงปูนานะครับ เพาะคัดแยกขยายพันธุ์ครับ จังหวัดลพบุรีฟาร์มปูนาล้านบ้านปูครับ ขุนอาหารนะครับอันนี้เป็นบ่อพักรวมนะครับ เร่งขยายพันธุ์นะ กระมังใหญ่ก็ ใส่ได้ประมาณ ยี่สิบตัวนะครับผมใส่ไปสิบคู่ ใส่ยี่สิบตัว เดี๋ยวดูครับ พอคัดแยกขึ้นมานะครับเร่งนะครับ นี่ก็จะประมาณว่าเร่ง เร่งขยายพันธุ์เนาะ จับยิงธรรมชาตินะครับใช้หินช่วยนะ พันกำแพงพันพระเทพนะครับโครงสร้างสวย น้ำหนักดี สำหรับคนไม่มีพื้นที่นะครับเหมาะนะครับ คือทดลองแรกๆว่าเราจะเลี้ยงปูได้ไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยทำความสะอาดง่ายเหมาะ พื้นที่น้อยจะดูแลก่อนขยายอะไรเงี้ยเราก็ มาทดลองก่อนได้ครับว่าปูมันจะตายง่ายไหมตายยากไหมอะไรเงี้ย นี้ผมก็เอาหินช่วยเสริมไปนะครับ เขาจะได้เกี่ยวกินอาหารได้มีที่หลบบ้างอะไรบ้าง อันนี้รอยโดนหนีบเลย ธรรมดาครับ เขาผสมพันธุ์กันก็ดีต่อเรา เน้นขยายพันธุ์เอาครับ เน้นขุนลูกขึ้นมา ฝากด้วยนะครับ กำลังดีครับ ไซส์นี้ สวยครับ ไซส์นี้น่าขุน ไม่แก่ไปครับ เอาวัยรุ่นไปขุน รุ่นนี้กำลังดี ก็ดูครับดูปฏิกิริยาปู นี่ระบบน้ำใสนะครับ หินข้างล่างก็ทำเป็นถ้ำนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฟาร์มปูนาร้านบ้านปู เพาะคัดแยกครับ ปฏิกิริยาเขาก็อยู่ประมาณนี้ เอาไว้ศึกษาได้นะครับก่อนขยายได้นะครับ ใครที่กำลังสนใจเลี้ยงปูนา เลี้ยงยากไหมง่ายไหมก็ สิบกะละมังก็รู้เรื่องนะครับ สามเดือนนะ คัดแยกเอา ผมพาไปดูบ่อ บ่อปูน ปูนาระบบน้ำใสมันประเทศมันกำแพงนะครับ ก็จะมีก้ามขาวอยู่บ่อนู้น เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากด้วยเพจฟาร์มปูนาร้านบ้านปู ฝากติดตามด้วยครับ บ่อบ้านๆครับ ไว้ศึกษากันครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ บ่อนี้ก็น่าจะได้อยู่พันกว่าตัวนะครับ คัดแยกขึ้นมา ช่วงเขาออกหาอาหารก็ช่วงนี้นะครับ มืดๆหน่อย มีเลี้ยงระบบน้ำใสบ่อปูนะครับ ก็ถ้าจะจัดบ่อก็ประมาณนี้นะครับ นอนไม่หลับครับ ก็เลยมาถ่ายคลิป เก็บไว้ ส่งให้ลูกค้าดูนะครับ นี่บ่อดินนะครับ ไม่ได้เอาหัวอาหารมาขุนเลยวันนี้ จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ ขุนลูกมั่ง ขุนลูกบ่อดินมั่งอะไรมั่ง ผมพาไปดูตัวนี้ แอบไปแล้ว อืม มีอะไรโชว์ลูกค้าไหมเนี่ย มีอยู่ครับ มีอยู่ครับ โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้ย มืดครับ ตอนเช้ามาถ่ายดู นี่เห็นลมมันเย็นๆ ก็ตามนี้นะครับ เสริมหินให้เขานะครับมีเกาะกลาง ดูบ่อกระมังนะเอานอนนะ สำหรับใครคิดอยากจะทดลองเริ่มแรกๆทำงานสะอาดง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ปูนาน้ำใส ฟาร์มปูนาร้านบ้านปู นี้เอาออกมาเพื่อเร่งขยายพันธุ์โดยตรงเลยนะครับ กินสบายใจครับมีปู ปูพักบ่อน้ำใส สะอาด ไอตัวนี้กินไม่เย็นนี้แบบสุดยอดเลย มุบมับมุบมับอย่างเดียวเลยตัวบิ๊กนี่ แม่ใหญ่ๆนะครับตัวผู้รุ่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงทีนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายที่บ่อใหญ่ให้ดูนะครับฝากก่อนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ